นายจตุพรพรหมพันธุ์พร้อมด้วยนายนิติธรล้ำเหลือและแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนเข้าสักการะศาลหลักเมืองก่อนที่จะเริ่มชุมนุมขับไล่สามปที่ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร พร้อมระบุว่าแม้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี แต่การได้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีมารักษาราชการนายกรัฐมนตรีแทน ขอถามคนไทยใครนอนตาหลับบ้างเพราะอำนาจยังวนเวียนอยู่ในเครือญาติสามปเบื้องต้นอาจดูว่าประชาชนได้รับชัยชนะแต่ยังไม่ใช่ขั้นสูงสุดดังนั้นจึงขอเดินหน้ากดดันเพื่อให้สามปพ้นจากอำนาจและเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ให้กับประเทศไทยอีกครั้ง